หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปเรามาเปิดดูหน้าตาพร้อมกันนี่ครับ ปลานึ่งเห็ดฟางเลยครับผมครับ นี่ครับครับผม นะ ครับผมกับผมคุณชายลองช่องแซ่บๆสุดๆวันนี้เราจะไปทำเมนูปลานึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดมีเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดเฟืองเห็ดเนี่ยเห็ดฟางนะกับปลานะโอเคไปดูขั้นตอนการนึ่งเลยฮะเดี๋ยวจะมากินพร้อมกันนะครับผมโอเคนะฮะ ครับวิธี ทำปลาครับต้องทาเกลือผงชูรสครับนี่เกลือผงชูรสที่ ผสมกันไปเรียบร้อยนะฮะนี่ครับทาให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเฮ้ยนี่ตามด้วยน้ำมันหอยใช้มืออนุญาตใช้มือนะฮะมืออร่อยครับง้ำทุกอย่างกินก็อร่อย นะฮะ พริกอีกด้านหนึงนะครับผมเกลือผงชูรสตามเคยครับ นี่ถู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 เกลือชูรสไม่มีเกลือชูรสจะไม่อร่อยฮะตามด้วยน้ำมันหอยเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ทาเข้าไป น้ำมันหอย ชูรส ตามมาด้วยตะไคร้ ยัดเข้าไป ตามท้องอะไรวะท้องอยู่นี่ มัดเข้าไป ยัดท้องตะไคร้ยัดท้อง ยัดปากพูดมากยัดปากแม่งเลย นี่เรียบร้อยหมักพริกหมักเกลือเรียบร้อยนำไปนึ่ง บนไหซิง นี่นะตามมาด้วยเห็ด ฟาง เห็ดฟาง แล้วมันจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกับเห็ด ฟางเห็ดเพิงนี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่ตามมาด้วยใบมะกรูด นะเพิ่มความหอม นี่แล้วก็ตามมาด้วยต้นหอมนะครับ นี่เลยครับ นี่นะฮะ นะครับ เนี่ยแบบนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวปิดฝา เดี๋ยวมันดูหน้าตาพร้อมกันนะฮะ อันนี้ครับนึ่งไว้ปิดฝาสักครู่นะฮะเดี๋ยวมาดูหน้าตาพร้อมกันเดี๋ยวไปแดกน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปเรามาเปิดดูหน้าตาพร้อมกันนี่ครับ ปลานึ่งเห็ดฟางนะครับผมครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยครับกินได้เลยครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยครับนี่โอ้หน้าตาสีสันน่ากินเยอะกันนะฮะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมากินนะผมนี่วันนี้จ้างพรีเซนเตอร์มาค่าตั๋วแพงนิดหน่อยนะฮะวันนี้เราจะกินแล้วครับผมปลานึ่งเห็ดฟางนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เนอะพี่น้องเฮ้ย โอเคครับ
นี่ค่ะปลานมเส้น กัดขาว น้ำจิ้ม ซีฟู้ดใส่ค่ะ ผักชีด้วย
ยอดครับ ปลานึ่งเห็ดฟางนะครับ ส่วนนี้คือเห็ดฟางนะฮะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม นะ มีคลิปที่ว่า กินปลาดิบเนื้อดิบเราไม่กล้ากินนะเราก็เป็นปอบนะฮะอันนี้เรามันนึ่งกินแบบ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นะฮะ สุดยอดครับนึ่งเห็ดฟางกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มีไอ้ นี่ครับนึ่งกับผักกาดขาว จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าอยากจะกลับอันเนี้ย ขนมจีนนะฮะ กับปลานึ่ง ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ลำพังตัวผมเนี่ย ถ่ายทำแล้วคนดูน้อยเนี่ยผมเลยจ้างพรีเซนเตอร์มาวันนี้ครับ ก็มากินชัวร์ เพื่อจะมีคนดูคนติดตามเยอะๆนะฮะ ลองไปทำดูกินนะกินดูนะครับผมนี่ครับ อร่อยครับ นี่ครับจะกินแบบ น้ำจิ้มปลาทูนะครับแบบนี้ก็ได้ฮะ นี่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยไหม นี่ฮะ สุดยอดครับ โอเคนะลองมาทำดูกันนะครับ วันนี้ครับการถ่ายทำแซ่บๆสุดๆไปหยุดที่ห้องน้ำนะฮะกับผมคุณชาย ยาดองและทีมงาน และพรีเซนเตอร์ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมมีกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ หยุดแค่นี้ครับคำว่าสวัสดีคงจะไม่มีนะฮะ